โอ้นี่พอเล่นเอาระยะกว้างพอสมควรเลยเนี่ยพอ
10 คูณ 10
10 คูณ 10เลยใช่ไหม สมัยก่อนเลยพอเคยปลูกระยะเท่าไหร่ครับ
7 คูณ 7
7 คูณ 7พอก็ปลูกมาแล้ว แล้วเป็นไงบ้างพอระหว่างที่7 คูณ 7มันอยู่ได้นานไหม
ก็พอล่มขึ้นมาแล้วไม่มีการตัดคุมตรงพุ่มคุ้มข้างก็เน่า ชื่นแฉะเดี๋ยว ชื่น ล่มดอกไม่เคยออกอะ
ครับ จัดการยากใช่ไหม
การยาก
โอ้ครับ พอมาแปลงนี้พอเลย10 คูณ 10แล้วแถมปลูกต้นคูด้วย
เฮ้ยต้นทาบมันน่ะเสริมรากไง
อ้าวนึกว่าต้นคู
เปล่าเสริมรากเสริมราก
ต้นเสริมรากเลยโอ
เสริมราก
้
เสริมเรียนเม็ดเสริมรากเดี๋ยวพอโน้มได้ก็ปิดเรา อันเนี้ยใส่หางเนี่ยน่าจะถึงปีครึ่งเนี่ยถึงจะโน้มถึงเนี่ย
อันไหนต้นรักอันไหนต้นถาบพอเนี่ย
ฝ่ามือต้นทาบ
อ๋อหนึ่งต้นถาบ
หรือเสริมรากเรียกเสริมราก
อันนี้พอซื้อเข้ามาเหมือนกัน
ซื้อมา18 บาทอันนี้65 บาทกิ่งข้าง
อ๋อกิ่งข้าง65 บาท วันนี้พอเอาต้นที่พอซื้อมาไม่ใช่ต้นใหญ่เลยต้นเล็กเลยนะ
ชอบกิ่งเล็กๆไม้ใหม่ไม้ใหม่
ครับ
ไม้ใหม่ไม่ใช่ไม้ข้ามปีหลากเขาจะเมววนก้นถุงคุมฟางเลยนะ
ทำไมพอคุ้มฟางแต่ตอนนี้เลยเนี่ย
อ้าว หน้าฝนก็แห้งนะดินมันร้อนนะดินมันร้อนห่มให้เขาหน่อยหลากเขาจะได้เดินได้ดีขึ้นหมายงั้นดินร้อนนะ หน้าฝนก็ตะวันดวงเดียวก็หน้าแล้งแหละ
อันนี้วิธีการปรุงดินพอเอาดิน พื้นดินเดิมพอเป็นดินทรายเนาะ
เป็นดินทราย เนี่ยลองถ่ายดูเนี่ย
เป็นดินทรายจัดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ดูดินเดิมพอนี่ดินทรายเลยดู
ทรายเอียด
ถ้าเกิดเราไม่ปรุงดินเราใช้ดินนี่ปลูกเพราะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็โตได้
ครับ
ก็โตได้
แล้วทำไมพอถึงต้องมีการปรุงดินอ่ะอะไรทำไมพอคิดว่างั้นปรุงดินดีกว่า
เชื่อว่าดินลูกรังเนี่ยโอกาสโคลนจะเน่าจะยากกว่าดินทรายเสด็จน้ำกว่าแล้วก็สูงทำให้มันสูงขึ้นให้ ทำให้มันสูงขึ้นให้มันเสด็จน้ำขึ้น
ครับ
มันตรึงปุ๋ยได้ดีกว่าดินทรายด้วยดินทรายมันไม่เคยมีประจุไม่เคยมีประจุลบอ่ะ
วิธีการทำโขงพอเนี่ย พอทำเองพอเลย
ก็ แมคโครน้องชาย
โขงอะพอใช่
สามด้ามเล็กสามด้ามเล็กด้ามหนึ่ง280 บาท ที่ค่าดินค่าดำเนี่ย3 เที่ยว
หมายว่าพอส่งซื้อดินเข้ามาด้วยเหมือนกัน
คือ
แล้วเลือกซื้อดินพอเลือกไม่ต้องเป็นดินแบบไหนหรือดินจากที่ไหน
ก็ต้องดินลูกรังอ่ะถามว่าอันเนี้ยถูกใจไหมแต่ไม่ถูกใจเท่าไหร่อ่ะไม่สวยจริงอ่ะแต่มันหาไม่ได้
อย่างที่บอกว่ามันไอ้พวกฟาร์มสมบูรณ์ของฐานมันหน่อยแต่ว่ามันมาปรุงได้พออยากได้ฟาร์มโปร่ง
พออยากได้ความโปร่งของเม็ดลูกรัง
ครับ
พอเม็ดลูกรังมันจะทำให้ดินเราไม่ขาดอากาศพอดินทรายมันทำให้ดินเราขาดอากาศแน่นทึบพอนานๆไปอ่ะ ต้นไม้มันไม่ชอบอ่ะ ลูกรังมันมีเม็ดกรวดค้ำทำมีให้ดินมีโพรงอากาศ